MissionToTheMoonPodcast
สนทนาหาทำ ขยี้ข่าวมัน ๆ แบบจัดเต็ม
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนทนาหาทำนะครับพบกับพวกเราสามคนอีกเช่นเคยครับ
ครับ
เย่
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าเรื่องเบาๆแล้วกัน
เบาๆบ้างเหอะ
แต่ แต่สนุกแน่นอน
แต่เป็นตอน
นะครับ
เออ
ที่ผมไม่มีความมั่นใจเลยครับเพราะว่าเพราะว่างงฮะ
ว่า งงใช่ไหม
ยิ่งดูยิ่งงง
เออ
อ่ะ
อ่าไหนมัน
คือเราจะมาเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับแท็บ
เราจะคุยเรื่องป้ายตัวย่อและเลข
อ่ะ เลขไทย
อ่างงไหม
เลขไทย
อ่า
ฮะถ้าคุณงงผมก็งงเหมือนกัน
อ่าคือจะบอกว่าเราอ่ะพยายามจะ สร้างประเทศให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นประเทศ international แล้วกันนะ
ใช
อืม
่
ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่อะไรกันใช้ชีวิตบ้านเมืองอะไรลงทุนทำงานอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่ ยังไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของชาวต่างชาติ
ครับ
ก็คือการใช้ตัวอักษรไทยเลขไทยอะไรพวกนี้
อืมอืม
ในสถานที่ที่ อาจจะ จำเป็นต้องใช้ความเป็นสากลนิดนึงใช้คำนี้แล้วกันนะก็
ครับ อืม
อืม
คือเรื่องของป้ายตัวย่อแล้วแล้วก็เลขไทยนี่แหละ
อืม อืม
อ่ะเราเริ่มอย่างนี้ก่อน
ไม่ไม่ต้อง
มา
อ่ะ
ต่างชาติหรอกครับคนไทยคนไทยก็ยังไม่ค่อยจะรอดเลยฮะ
ดูกันดีกว่า
อ่าเนี่ยอ่ารูปแรก
อ่ะเราเราเริ่มมาดูกันว่าคุณช่วยกันทายไปกับพวกเรานะ
เออเออเออ
ว่าพวกนี้คืออะไรรูปแรกเนี่ยอ่ะผม เดี๋ยวขออ่านกันนะ รองอซอยกรสทสสส
เอาช่างเถอะ เอาเอาว่า
เอา
เอาเรามาจาก Facebook Fanpage ของสารวัตรทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ
นะครับ
อ่าโอ้ย
ผมรู้ตัวเดียวคืออันอันล่างอันอันหลังสุดอะทบ
ทหารบก
มันคือ
ทหารบก
หันบก
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคุณ
อ่ะ
เออ
ว่าลองเดาดิ
รองอรองอโรงงาน
อ่ะ ซอยอนี่เลยสโย
เซนโย
โอ้ย
อะไรอีกเนี่ยส
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว
สสสพ สรรพวุธหรือเปล่า
สอสอสอ
เอาไม่เป็นไรอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นโค้ดที่อาจจะใช้
โรงงานซ่อมยางกอง
โอ้โห โรงงาน
โรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหาร ศูนย์โอ้โห จะละอ่านเองแล้วกัน
ศูนย์อ่ะผมอ่านให้
นะ
สรุปย่อมาจากโรงงานซ่อมยางกองโรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหารศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกครับ
โอ้โห
อ้าว
ตบมือเลยตบมือเลย
อ่ะ
โอ้
จริงๆดีไม่มีกองกำลังกองทัพไทยเลยต่อไปนะได้ไม่คุณรู้ไหมว่า
โอ้โห อ่า
รู้ไหมว่าป้ายที่ยาวแบบนี้หรือชื่อที่ยาวแบบนี้มันสะท้อนอะไรอย่างนึงมันไม่ได้มันไม่ใช่แค่ป้ายนะ
อืม
เออ
มันสะท้อน mindset
อืม
อืม
ของระบบราชการไทยที่เป็น bureaucrat สุด
อืม
อืม
ๆคือมีแผนกมีกรมมีกองมีย่อยมียึดจะ
มีขั้นมีขั้นมีอะไรเยอะครับ
คุณวัฒน์ผมเคยเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ
ครับ ครับ
อยู่ในสภานะ
อืม
อืม
รู้ไหมว่าทุกครั้งที่เวลามีเรื่องต้องทำอะไร
อืม
ทำไมฮะ
ตั้งอนุกรรมาธิการ
โอ้โห
อ่า
ตามสไตล์ตามสไตล์
แล้ว แล้วก็ไปศึกษาเรื่องนี้มา
อ่า
อืม
แล้วก็กลับมาพร้อมกับไม่ไม่ได้อะไรนะแล้วก็กลับมาแล้วก็มาถึงปุ๊บก็เอามาวนใหม่
มาถามเรา
คือนานมากๆอันมันคือ
อ่า
mindset ชุดเดียวกัน
เออเออ
อ่า
มันคือ mindset ชุดเดียวกัน คุณเคยรู้สึกว่าเราฟังเราฟังเวลาเขาประชุมสภาแล้ว
อ่า
เออเออ
เราเรารู้สึกมันเสียเวลาไหม
เออคุยอะไรกัน
ไม่ไม่เออเขาคุยอะไรกัน
เออทำไมมันมันมีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหม
เออ อ่า
ใช่มีแน่นอน
เราลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าคนในบริษัทเราประชุมแบบเนี้ย
อืม
โอ้ยเจ๊งฮะ
ใช่
แน่นอน
เออ
เจ๊งแน่นอน
เออนั่นแหละ
ท่านประธานที่เคารพครับผมนายโทมัสพิชเยงหงษ์ภักดีเอ่อ
เออ
แล้วอีกเรื่องนึงขอโทษขออนุญาตย้อนไปสภานิดนึงกลับมาเรื่องนี้ขานชื่อทีละคน
กว่าจะ อ่า
อืม
ฮะ รวมสวเจ็ดร้อยห้าสิบคน
อ่า
ทีละคน
ทีละคนมันกี่ชั่วโมง
อ่า
ทำไมถึง
แสดงว่าไอ้เก้าชั่วโมงนั้นคือขานชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
ใช่นี่นี่มันผิดพศอะไรแล้ว
อ่า
เออ
เทคโนโลยีแม่งมี ฟับตุ้มขึ้นเห็นได้เลยว่าใครเอาหน้าขึ้นเป็น
ใช่ใช่ใช่
กฎหมายมันระบุมา
เอฮอโลแกรมไม่ได้แล้ว
เออ
แบบนี้มันเขียนว่าต้องขานชื่อทีละคนเราก็ไปยึดติดกับกฎหมายที่มันมีแบบนี้มา
ประเทศไทยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะคือผมเข้าใจว่าการรักษาวัฒนธรรมเนี่ยดีแต่การรักษาภาษาไทยไว้ในทุกที่เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะรักษาวัฒนธรรมได้
อืม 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 อืม
ถูกต้อง
ในทางตรงกันข้ามอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นมคทายกใช่ไหม
มันคนละเรื่อง ถูกต้อง
อ่าอ่า
อืม
เอา
ฮัลโหลเทส
เทสผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายครับผิด
<laughs>
ป้ายโฆษณาเคยเห็นไหม
กฎหมาย อ่า
เออ
ต้องมี
ทุกป้ายต้องมี
ภาษาไทยมุมขวาบนนิดนึง
ภาษาไทยเล็ก
เพราะว่าอ่าเข้าใจมันมีกฎอะไรอยู่บางอย่าง
ๆอืมอ่ากฎหมายมันมาแบบนี้
อ่ะโอเค
กดอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมประเด็นที่ผมว่านั่นสุดเอารูปขึ้นมาต่อ
อืม
อ่ะต่อไปครับรูปต่อไปนี่ครับป้ายทะเบียน
รูปขึ้นมาต่อ
อ่า
รถ
ทะเบียนรถอ่ะเรามาดูป้ายทะเบียนรถกันนะครับ
โอ้โห
อ่าของเราก็กอไก่คอควายแปดเก้าเก้าห้าสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืมซึ่งคนที่อยู่ในเรนจ์ใกล้เคียงกับเราเนี่ยก็จะเป็นเอ
อืม พม่าหรือเปล่านั่น่
อเขมรหรือเปล่าขวาบนพม่าไหม
ขวาบนขวาบนอ่านะครับ
อืม
หรือเขมร
เขมรหรือพม่าไม่รู้อันขวาอันขวา
อ่ะ
ซ้ายบนขวาบน
บนใช่ไหมอันน่าจะลาวหรือเปล่า
ขวาอันขวาน่าจะลาวนะครับน่า
อ่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า
จะลาว
แต่ถ้าคุณบอกว่า
อืม
อาเซียนแล้วนู่นนี่แล้วเนี่ย
อ่า
เออ
ก็ก็ไก่คอควายสำหรับและสุราษฎร์ธานีเนี่ย
อืม
อ่า
สำหรับ
อืม
สำหรับคน
ฝรั่ง
ฝรั่งอ่ะคุณ
ลำบากเลยทีเดียวแหละ
ไม่ไม่ใช่ลำบากครับ
อ่านไม่ได้เลย
ไม่มีทางอ่านได้คุณจะไปอ่านได้ยัง
เออ
เออเออ
ไง
อืม
แล้วบางทีคุณเจอตัวอย่างเงี้ยต่อให้คนไทยเองอ่ะเห็นเร็วๆอ่ะจะแจ้งตำรวจอ่ะ
อืม
เออ
อืม
ผู้ร้ายกลับว่าไปหนุดอาดาดา
<laughs>
ล่าสุดผมเจอเลยผมเจอ หลอดจุฬา
อ่า
โอ้โหพอฟังหลอดจุฬาแล้วก็ดูยากมากอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันก็จะไปมุนๆอยู่นิดนึงข้างบน
นี่ยังกราบขอบพระคุณมากนะที่ไม่ใช่เลขไทยในป้ายทะเบียนด้วยโอ้โหก็จะพีคเป๋งเลย
เออ เออ
นะ
เออ
โอ้
อ่าไหนรูปต่อไปฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะข้อต่อไปครับอันนี้ทะเบียนรถคือประเทศอื่นก็มีอ่า
อันนี้อ๋อนี่ทะเบียนอันนี้ญี่ปุ่นเนอะ
ทะเบียนญี่ปุ่นทะเบียนญี่ปุ่นเพราะกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่มีปัญหานี้
อ่าอันนี้ญี่ปุ่น ครับ
อืมอืม
แต่ผมเชื่อว่าเราเราเปลี่ยนไม่ยาก
อืม
อืม
แต่คุณอย่าลืมนะครับผมกำลังจะบอกให้ว่า
อืม
ครับ
มันมีข้อหนึ่งที่คนอาจจะไม่คิด
อืม
อืม
ธุรกิจป้ายทะเบียนเลขสวยที่เป็นกอไก่ขอไข่เมื่อกี้
อืม
อ่าอ่าเลข
มูลค่ามโหฬารมาก
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดเปลี่ยนเมื่อไหร่แปลว่าอันนั้นเป็นราคาศูนย์มีบางคนที่ถือเป็นแบบสิบสิบใบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไปขายต่อในเน็ตเยอะแยะ
อืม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 
นี่แหละ มันจะไม่ได้เพราะเรื่องนี้
อืม
เพราะการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยเนี่ยมันมักจะยากเกิดขึ้นจากเรื่องของการผูกโยงกับผลประโยชน์
อ่า ผูกขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ผูกโยงผลประโยชน์
เคยสังเกตไหมคุณจองเลขอ่ะจองเลขทะเบียนรถคุณจองไม่เคยได้เลยแต่ทำไมเอเจนซี่มันจองได้อ่ะ
อ๋อไม่ได้หรอกครับ
เออนั่นสิ
ใช่ สมัยก่อนหนักกว่านี้อีกนะสมัย
อืม
เออ
ก่อนเนี่ยจองล้วนๆเลขสวยๆจองหมดจอ
ครับ
เออ
จองคือหมายถึงว่า
ลุ้นเอาเองไปสู้กันตบตีกัน
ไม่ ใช้เส้นใช้เส้นใช้บอกบอกไปพูดอย่างนี้เลยแต่ว่ายุคนี้เนี่ยเลขสวยๆส่วนใหญ่ถูกนำไป
อ๋อเส้น เออ
ประมูล
ประมูลหมดแต่
อ่า
อ่าอย่างดี
ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
อ่าอ่า
มันยังมีเหลืออยู่ยกตัวอย่างเช่น
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าประมูลเก้าเก้าประมูลแต่ว่าหนึ่งหกแปดซึ่งถือว่าเป็นเลข
อืม อืม
มันเป็น
ภาษาจีนมัน
อ่
คำพอพูดคำพูด
แปลว่า
า
อ่า
รวยโคตรรวยรวยรวย
อภิมหารวยเออ
อ่า
สุดๆตลอดไปอะไรเนี่ยนะ
เออเออ เออ
อืม
แพงกว่า
เรื่องพวกนั้นอีก
เก้าเก้าเก้าอีก
อ่า
อืม
อ่า
อ่า
อืม
พวกนี้เป็นเลขจองสิ้นจองกันไปถึงฮอทุกคู่หนึ่ง
ครับ อืม
เราหนึ่งฮอทุกคู่ฮอทุกคู่แล้วตอนนี้
เออเออ เอาเหรอเออ
อืมอืม
เลขอย่างเอ่อสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยไม่ประมูล
อืมอืม
อืมอืมอืม
อ่า สิบไม่รู้ประมูลป่ะแต่ว่าสิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าเนี่ยไม่ประมูล
อืมอืม
อืม
เนี่ยพวกนี้แพงหมด
อืม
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 อ่ะภาพต่อไปมาดูที่มีอะไรกันบ้าง
อ่ะไหน
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะป้ายทางครับ
ป้ายทางคืออย่างนี้ฮะ กรณีนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ถนนนิตโยเอ่ออุดรธานีสกลนครฝั่งเข้าเมืองอุดรฮะมีป้ายบอกระยะทางจากอุดรถึงหนองคายผิดคือป้ายเนี่ยบอกหกสิบ
อืม
ของจริงร้อยโล
เออ
<laughs>
คืออันเนี้ยอันตรายมากนะเพราะคนที่เขาขับแล้วเขากะน้ำมันไม่ถูก
อันตราย
เออ
อย่างเงี้ยสมมุตินะ
ใช่อีกอีกหน่อยเป็นรถ
เออ
อี วี นะครับ
เออ
เออ
สี่สิบ ห้าสิบกิโลนี่มีความหมายมากนะฮะ
อ่า
เออเออ
อ่าให้ขับกินลมชมวิวเล่นๆไป
เออ มันมันจะมีคนบางคนอ่ะเพื่อนผมอ่ะเหลือน้ำมันหนึ่งขีดอ่ะ
อ่า
อ่าลุ้น
อ่า
บอกว่าไม่ไม่บอกว่าเหลือ
ลุ้นไอ้พวกนี้ชอบลุ้น
ถึงถึง
เยอะโอ้ยสบาย
เออ
ถึงถึง
ไม่ต้องเติม
มึงมาเจอป้ายนี้เข้าไป
คือ เจอป้ายนี้เข้าไปเรียบร้อย
ครับอันนี้
อ่ะอัน
นะฮะ
อะไรฮะ
นี้ครับ
อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ
เชิงดอย
อ่ะอำเภอเชิงดอยนะฮะ
ครับ
อืม
เอ่อ
หนึ่งกิโล
ครับ เอ่อมันไม่มีครับอำเภอเชิงดอย
ไม่มี
เอาไม่มีอำเภอเชิงดอย
ใช่ครับมันไม่มีอำเภอเชิงดอยฮะ
เออ
คือมันมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วป้ายมาได้ยังไงฮะ
อืม
จริงๆมันคือหมู่บ้านเชิงดอย
อ๋อ
หมู่บ้านอ่า
โอเค
อ่าหมู่บ้านบ้านเชิงดอยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เราสังเกตอย่างหนึ่งว่าเนี่ยโอเคอันนี้ผมชอบอันนี้หนึ่งเลยนะอันนี้มีหลายประเด็นมากหนึ่งนะครับ ลองนึกถึงฝรั่งขับรถเนี่ย
อืม
ต้องขับความความเร็วสิบ
พระ สมุทร อะไรวะ
สิบ ต้องขับสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อให้อ่านทัน
พระ ฮะโอเคแต่คุณจะสังเกตอะไรไหมครับว่าป้ายเนี้ยภาษาไทย
อ่า
เห็นพระประแดงไหม
พระประแดง พระประแดงกับ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
พระโขนงฮะ
เออพระประแดง
พระโขนง
เป็นฝรั่งอ่ะเอ้า
เฮ้ย ยังไม่
อยู่จะไปพระโขนงไปตามเส้นทางนี้เลยอีกห้าสี่กิโล
นอกนอกจากจะอ่านโคตรยากแล้ว
ยังผิด
ยังผิดอีก
ยังผิดอีก
เลยนะครับ
ต่างหากครับผม
นะฮะอ่ะ
โอ้ยอะไรกันเนาะ
เยี่ยมเลยปัจจัยมาครบ
ไปอีกนะฮะ
อ่ะต่อครับภาพต่อไป
อันนี้ขอบคุณภาพจากในใน Facebook กันหลายคนเดี๋ยวเราจะขึ้นเครดิตไว้ให้นะครับ
อันนี้อะไรฮะ
ยะลา
อา
ยะลายี่สิบเก้า
ยะลายี่สิบเก้ากิโลกรัมนะฮะ เค จี ข้างล่าง ยี่สิบเก้ากิโลกรัมครับ
ชอบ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 
ไม่แน่ใจว่า
โอ้ย
อ่า
จะหมายความว่าอะไร
อืม
อ่ะต่อไปครับ
นะครับ
สะกดผิดเอ่อเยอะแยะเลยป้ายต่อไปนะฮะ
นี่หน่วยผิดอ่ะอันนี้หน่วย
อ่
อ่าไป
ผิดอ่ะ
า
หน่อยนี่สะกดผิด
อ่ะ อะไรฮะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยครับ
หรือสอเสือ
คำว่าศาสตร์ยังสะกดผิด
สอเสือหายไป
ประวัติ
อ่านะครับ
อืมอืม
อ๋อใช่ใช่อ่า
ป้ายนะนี่ป้ายของอะไรนะการท่องเที่ยวทำนะ
เออใช่
สะกด
อันเนี้ยแต่อันต่อไปนี่เขาสุดๆบอกเลย
สะกดผิด อ่ะ
ไหนฮะ
อ่ะภาพต่อ
ต่อมาต่อมา
มา
ไปฮะ
เฮ้ย
อันนี้คือต้องการ
ไม่ไม่คือ
ต้องการอะไร
คือตอน ตอนติดอ่ะ
เออ
คือมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะผิดที่สุดแล้วอ่ะคุณ
เมื่อเมื่อคืนหนักไปหน่อย ตอนติดเมื่อคืนหนักไปนิดนึง
มาเออแต่มันก็บอกจะบอกว่าข้างบนมันหมุนลงมาก็ไม่ได้นะเพราะเสามันสุดแค่นั้น
หนักไปนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเราเป็นแรงงานต่างด้าวฮะที่มา
ใช่
อ่า
ช่วยติดอ่านภาษาไทยจะไม่แตก
อ่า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 โอเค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 
นะครับ
อันนี้เขา
เฮ้ยแต่อันเนี้ยอันนี้อาจจะได้ผลในทางในทางที่ดีก็ได้นะ
คนไม่อยู่จริงๆคนไม่อยู่จริง
อ่า
ไม่ไม่ไม่คนไม่ตกตกใจเว้ย
อ่านว่าอะไร
อะไรวะ หยุดดูก่อนไงเออ
เฮ้ยต้องการอะไรเอออ่า
เออเฮ้ยอะไรวะอะไร
ก็หยุดได้หยุดเออ
โอเค
นะฮะ
เออนี่อันนี้คือสุดยอดของวันนี้อ่ะต่อไปครับ
อ่า เอาไปฮะ
เนี่ย
พัทยา
เนี่ยคุณดูคำว่าเหนือดิ
เนี่ยสองอันเหนือมีสองอัน
มีหน่วย
และคำว่าพัทยาเองที่พี่ปิ๊กเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่
ฮะ
พี เอ
แล้วก็พีเอช
บางป้ายพี เอช เอ
เอ่อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้แต่ว่าอันนี้
อะไรคือ
อันนี้คือหมวดป้ายใช่ไหมแต่จริงๆผมมีผมมีอีกหลายอันฮะ
อ่า
ตัวย่อประเทศไทยเนี่ย
อืม
อ่า
เยอะมากๆโดยเฉพาะตัวย่อหน่วยงานภาครัฐแล้วก็
อืม
อืม
ตัวย่อบวกกับเลขไทยเนี่ย
อืม
โอ้โห
มัน คือมันเป็นเรื่องของ efficiency อะนะเรื่องนี้ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนว่าเราชังชาติไหม
อืม
มีอยู่แล้วพี่เราโดนข้อหานี้มาตลอดแหละ
แบบ
ไม่ไม่ผมว่าต้องต้อง
ต้อง
เอาเอาเอาอะไรนะเอาของ
แยกแยะนะ
วัฒนธรรมมรดกเรามาล้อเล่นแต่ถ้าผมผมยอมนะให้เขาว่าเพราะว่าเราต้องการเรื่องบางอย่างเนี่ยเราต้องใช้มันคือต้องใช้คือ
อ่า
มันจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แต่บางอย่างเนี่ยมันควรจะปรับก็ปรับเราไม่ได้บอกว่าเลขไทยไม่ดี
อืม อืม อืม
เราไม่ได้บอกว่าเลขไทย ล้าสมัยไม่ต้องเรียนเราไม่ได้พูดแบบนั้นไง
ครับ
เราบอกว่าใช้ในที่ที่ควรจำเป็นสมมติว่าคุณมีเอกสารบางอย่างที่ต้องการความสวยงามเป็นพิธีเป็นการเออโอเคที่คนไทยใช้เรื่องนั้นจริงๆแล้วแบบ
ครับ อืม
เพื่อความสวยงามอย่างเงี้ยได้
อืม
แต่ความเป็นความสะดวกในการทำงานความโอ้โหผมเคยอ่านข่าวอะแต่เลขหลักร้อยล้านพันล้านที่เป็นงบประมาณแล้วเป็นเลขไทยอ่ะโอ้โหแบบ
อืม อืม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  อืม
บอกจริงก็อ่านยากจริง
ผมผมผมต้องแยกแยะต้องแยกแยะสมัยเราเรียนเราทำข้อสอบเราอ่านหนังสือเอง
อืมอืม อ่า
หนังสือเรียนเราก็ไม่ได้เป็นเลขไทยนะฮะ หรือว่าทำข้อสอบใช่ไหมอ่ะ
อืม เออ
เรียนเราเรียนบริหารธุรกิจอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทุก case study นะบัญชีเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่ใช่เลขไทยคือไม่ได้บอกว่าเลขไทยผมว่าเอาเอายกยกไปเหอะเลขไทยดีไม่ดีภาษาไทยดีไม่ดีผมว่ายกเอาไปก่อน
อืม เออเออ คนละเรื่องคนละเรื่อง
คือในการบริหารจัดการมันทุกวันนี้มันใช้ความเป็นสากล
อืมอืม
มามันใช้ความเป็นสากลเนี่ยอย่าไปเอามานั่นเลยว่าเอ้ยทำไมมันเลขไทยดีไม่ดีก็เขาใช้แบบนี้กัน
อืม
เราจะอินดี้ไม่ใช่แหมมันก็ บอกว่าแหมมันก็น่ามากไปเนาะอ๋อ
อืมอืมอืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อืมเนาะ
คือถ้าคนอยากจะใช้เขาจะใช้เอง แต่ในสถานที่จำเป็นเพื่อการงานเพื่อเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยควรจะเป็นสากลอ่า
อืม ผมว่าผมว่าเพื่อความสวยงามเพื่อที่จะแสดงออกถึงความมีวัฒนธรรมความเป็นมาใน
อืม
โอเค
โอกาสแบบนี้เหมาะสมนะมี
ใช่แต่
ใช่
ขึ้นป้ายหรือว่าเป็นอะไรการแสดง
เออเออ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่ในเอกสารอย่างเป็นทางการเนี่ยผมว่าไม่จำเป็น
ไม่เหมาะกับเอกสารราชการอย่างมาก
ไม่จำเป็น
ไม่เหมาะเลยเพราะว่า
อืม
อืม
มันมันทำให้การอ่านยากขึ้นไปเยอะมากแล้ว
อืม
ก็ไปสร้าง human error โดยไม่จำเป็น
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับ human error เนี่ยอย่าทำเป็นเล่นไป ผมจะเล่าให้ฟังขอขออนุญาตนอกเรื่องหนึ่ง human error เนี่ยนะครับเวลามันเกิดขึ้นทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันรุนแรงมากๆนะ
อืม
ยกตัวอย่างมันมีเคสหนึ่งของ Air Canada นานละหลายสิบปีแล้วนะฮะ
เออเออ
คือ เขาก็ตกลงกันนะ Air Canada ประเทศแคนาดาสมัยก่อนเนี่ยใช้หน่วยชั่งตวงวัดเป็นเป็นหน่วยปอนด์
ครับ อืม
หน่วยเออนั่นน่ะ
อืม อืม
ปอนด์ออนใช่ไหม
ฮะฮะ
แล้วก็วันหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปใช้เมตริกซ์
อืม
เออ
อ่านะครับ เติมน้ำมัน
อืม
อืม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 
เดิมเติมเป็นปอนด์เปลี่ยนเป็นเมตริก
พอเดาตอนจบออกเลยเนี่ย
อ่าโอ้โห
เติมน้ำมัน
หน่วยปอน
ขาดไปอ่ะคือสมมติว่า
เออเพราะมันเพราะปอน
กัปตันสั่งบอกว่าเติม สามพัน กิโลเติมมา
อ่า
เออ
สามพัน ปอนด์
อืม
น้ำมันหมดต้องลงฉุกเฉินโชคดีที่ไม่มีใครตายเค
อืม
อืมอืม
สนั้นแต่ ถึงขั้นน้ำมันหมดอ่ะ
เออเออ
อืม
กลางอากาศอ่ะ
อืม
เออเนี่ยคือ
ทำเป็นเล่นไป
อืม
พวกนี้เล่นเล่นไม่ได้เลยนะเออพวกนี้เล่นไม่ได้มันมันนั่นมากแล้วคุณลองคิดคือผมจะบอกว่าอันเนี้ยอย่าอย่าหาว่าเป็นรายการที่เราแซะหน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐเลยนะแต่ว่าเราคิดว่าค่อยๆช่วยกันปรับได้ไหมอ่ะผมมีอีกรูปหนึ่งให้ดู
ใช่ใช่ ครับ อืม
อืม
โอ้โห นี่ไปใช้ห้องเล็กๆไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ข้างหลังยังไม่พอนะฮะ
คือไงฮะ
ป้ายป้ายป้ายสปอนเซอร์ถึงก็ต้องเบียดกันไปอยู่ติดเพดานนะฮะ
มันฮาตรงไหนรู้ไหม
เนี่ย
ฮะ
ของครับเอาคนแรกก่อนเดี๋ยวผมลืมคนตัดโฟมอ่ะคนแรกเนี่ยโอ้โหคุณต้องจ้างเขาพิเศษนะเนี่ยคนตัด
เออ
ตัดเสร็จวันวันรุ่งขึ้นนอนพักอยู่บ้านเลยฮะเมื่อยมือ
ตัวตัวโฟม อ่ะคุณว่าไง
มันฮาตรงไหนรู้ไหม
เออ
ฮะ
นี่คืองานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องก๊าซเรือนกระจก
เออ
แล้วคุณไม่ตัดโฟมแบบ
เออ
conflict conflict ดีฮะ
คอนฟ lict
conflict ดีครับอืม
โอ้
โอ้ยเหนื่อยใจ
ใช้ได้จริง
ปวดหัว
เออ
อ่ะ
คนนี้ยาวมากนะพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินโครงการเลยนะเออ
อย่าอย่าอ่านจบครับพี่ปิ๊กฮะอ่านจบปั๊บรายการเราจะหมดเวลาทันทีเลยฮะอย่าอ่านจบ
จบแล้วจบพอดี อ่ะ
อ่าไอ้แล้วว่ากันที่ตัวย่อมีอะไรบ้างครับเนี่ยนี่นี่อย่างเงี้ยควรจะใช้ตัวย่อนะฮะไม่ไหวนะฮะยาวขนาดนี้
อืม
ไม่เราไม่ต้องไม่เป็นต้องไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้
ยาวเกินเหตุมาก
ปวดหัว
หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้อง
เห็นแล้วปวดหัว
มันต้องใส่เต็มขนาดนั้นเหรอครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เปล่า
เออเออ
เออ
เกรงใจเกรงใจกลัวอะไรนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเดี๋ยวไม่ได้กล่าวถึง
คือจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายการใช้เลขไทยเนี่ยเคยประกาศออกมาจาก
ตามสไตล์ไทย
สมัยคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกนะ
ๆครับ
บอกว่าอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยซึ่งเป็นศิลปะอะไรของชาตินี่แหละก็เลยบอกว่าเอกสารราชการทั้งหมดเนี่ยให้ใช้เลขไทย
อืม อืม
อืม
คือมันมีที่มาแหละ
อืม
ก็เลยมีตั้งแต่ตอนสมัยนู้นซึ่งคุณชวนเป็นนายกน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเนาะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
สี่สิบสามมั้ง
หลังต้มยำกุ้งไหม
อ่าหลังหลังหลัง
อืม
ไม่แต่สมมติคุณอ่านเอกสารราชการแล้วคุณเจอเออได้ส่งเรื่องนี้ให้กกกเรียบร้อยแล้วกกกเนี่ยกสามตัวอ่ะคุณรู้ไหมอะไร
อ่า
เออ
ย่อมาจากเอ่อกองกำจัดสิ่งปฏิกูลสำนักรักษาความสะอาดกทมมีจริง
เอ้านี่มีจริงเหรอเนี่ยผมนึกพูดเล่น
โอ้ย
มีจริงเหรอเอาพูดเล่น
เออคุณกกมันคืออะไรงง
โอ้
กกกหรือกขครู้จัก
เออ
อา
เอ่อ
อ่ามีกขคมีด้วยเหรอเนี่ย
โอเคเอ่อกกบ
กกบคณะกรรมการกำกับบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คณะกรรมการกลั่นกรองการบริหารงานบุคคลของรัฐอันนี้ก
อืม
กบขสทบเมื่อกี้กกบเฉยๆใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่ถ้าเป็นกกบขสทบ
ขสทบนี่ขนส่งทหารบกหรือเปล่า
อ่าถูกแล้วถูกแล้วแล้วไล่
สองทบคุณ
อ่า
กลับมาไล่กลับมา
กกบกองกำลัง
คือ กองการบิน
โอ้โห
อ่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
โอเค
เอออะอะไรอีก
อ่า กกรรพน
กกกร
กองกำลังรักษาความปลอดภัยไม่ใช่
อะไรใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กอง
กองกำลัง
อ่า
รักษาพระนคร
อ่
อ่
อ๋อ
า
ากองกำลังรักษาพระนคร
โอเค
นี่นี่คือหน่วยงานรัฐทั้งสิ้นเลยนะฮะ
อืม
อืม
ก
เออสังเกต
สมป
ฮะ
ก
นี่เอานี่เอาฮาเหรอนี่มีจริง
ก็ไก่ซอโซ่มอม้าจุดทีหนึ่งแล้วก็ปอปลาจุดอีกทีหนึ่ง
กสม
กองกำลังซ่อมแซม
ได้ได้พี่ได้มาละมาละมาละ
กสมปเหรอ
กสมกองกำลังซ่อมแซม
อ่า
มนุษยชาติ ไม่ใช่
อะไรคืออะไรตกลง
มันคือ รถกำลังดีเซลรางไม่มีห้องขับปรับอากาศ
คนละทางเลย
คืออะไรเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยเอ้ยสังเกตสังเกตนะเออจะบอกว่าผมอาจจะสังเกตแต่อาจจะไม่ถูก
โอ้ย เออ เออเออ เออ
องค์กรเอกชนไม่มีตัวย่อนะน้อยน้อยมากถ้าไม่ใช่รัฐไม่ใช่
น้อยมาก
อ่า
รัฐวิสาหกิจเช่นปตท.
อืม
ๆอืมอืมอืม
อืม
จะบอกว่าเอกชนไม่ค่อยมีตัวย่อนะ
อืม
อืม
คือแบบอะไรนะเขาเรียก จะบอกว่าบริษัทเอกชนทั่วไปสมมติว่า อันนี้เทคอนทอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไหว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 
อะไรนะของคุณอะไรนะศรีจันทร์สหโอสถสออะไรคงไม่มีอ่ะ
สจ
อืม
เพราะว่าเราก็เรียกคือจริงๆแล้วพูดจริงชื่อเนี่ยมันเรียกได้นะ
อืม
ถ้ามันเป็นชื่อจริงๆอ่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
นะ
อืม
กรอจุดพอจุดอ่ะ
กองกำลัง
ไม่ไม่ใช่คุณเราไม่มีกองกำลังอะไรเยอะขนาดนั้นเอาอย่างอื่นบ้าง
คุณนะ กรอ อะไรนะ
กอง
กรอจุดพอจุด
กองรักษาและอำนวยความสะดวก
เอาผมใบ้ให้เกี่ยวกับการศึกษาอ่ะอ่าใบ้ให้ด้วยนะใบ้ด้วยนะ
กรรมการเดี๋ยวนะกร นี่ยังจำไม่ได้เลยห้าตัว
กร
อะไรวะ
กรออะไรตัวนะ
คณะกรรมการร่วมภาครัฐบาลและเอกชนเพื่อการพัฒนาการศึกษาเพื่ออาชีพ
โอ้โห
โอ้โห
นี่คุณแทบทำรีเสิร์ชพวกนี้ไว้เหรอเนี่ยมีเยอะ
แค่
เนี่ย
เหลือเกิน
มันเยอะมากฮะ
โอ้ตายละ
เต็มมือมาก
อันนี้จะบอกว่าถ้าเราไม่มีตัวย่อพวกนี้
นี่ผมไม่จบกอไก่นะ
เออ
อ่า
ยังไม่จบ
ไม่
ก่อน
อ๋อ
ออก
แล้วก่อนแล้วก่อน
ยังไม่จบตัวแรกที่คือด้วยกอไก่ใช่ไหม
ไม่กอไก่มันง่าย
เออ
กอไก่
อืม
นี่ง่ายแล้วเหรอเดี๋ยวคุณไป
มันง่าย กอไก่มันง่าย
ไปที่เราขึ้นด้วยตัวแบบมอม้ายอยักษ์อะไรมีไหม
อ่า คอปอ
ตั้งสตินิดนึง
เราเล่นตลก ตลกอ่ะเอ่อ คอ คอปลอยอปอจุด
คณะกรรมการ
คอคอปร คณะกรรมการป้องกัน
ไม่ไม่ไม่
คุณก็คุณก็พูด
ไม่ไม่เอายากไปยากไปยากไป คอปอ
เดี๋ยวแล้วเฉลยก่อนเฉลยก่อนนะ
อะไรนะเมื่อกี้เครื่องยิงจรวดจากปืนยาวเล็กบรรจุเองอันนี้เป็น
เฮ้ย เดี๋ยว
โอเค เฮ้ยชมชมคนที่ใช้งานว่าจำได้หมด
ไม่สมมติว่าตอนนี้คุณสมมติว่าคุณ คุณโทมัสเป็นผู้บัญชาการ
เอาครับ นายทหาร
ออกมา
เตรียมตัวชักคอป
เอ้ย
นี่ผมว่าแม่งผมว่าต้องมีอ่ะยืนสิบคนแม่งชักผิดต้องมีบางคนอ่ะ จำผิดเฮ้ยขอพอรออะไรพวกนี้
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหว
อ่ะ
อ่ะอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีเยอะมากเลยอ่ะคือคือนี่ก็ผมเพิ่งรู้นะ
เออ รอจะน้ำตาไหล
เออว่าแบบมันมีเยอะขนาดนี้
อ่ะมีอะไรฮะตัวต่อไป
อ่าเดี๋ยว
อ่า
ตั้งสติก่อนพูดนะ
นะเดี๋ยวนะ
สุดขำ
ขำมัน
ไอเราฟังเรายังขำ
มัน
เออ
เดี๋ยว <laughs> ไม่เราต้องเราจำเป็นจะต้องมีตัวย่อเยอะขนาดนี้จริงๆเหรอ
อืม
อืมต้องต้องถาม
การมีตัวย่อไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราประสิทธิภาพดีขึ้นหรือเรียกมันเร็วขึ้นเลยนะเพราะคุณต้องมาแปลมันอยู่ดีอะ
อืม
ใช่
อืมอืม
คุณเทียบไปเลยคือโอ้ผมก็เห็นบริษัทหลายๆ บริษัทที่เป็นเอกชนชื่อเขายาวนะ
ครับ
แต่เขาก็มีวิธีเรียกของเขาสั้นๆเองไงแต่ไม่ได้ไปย่อจนงงและดูไม่รู้เรื่อง
อืม อืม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 
อืม อืม
เพราะหลายๆบริษัทที่เราเรียกกันในถือว่าเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ย เขามีชื่อเรียกของเขา
ครับ
แล้วมันก็มีชื่อสัญลักษณ์เป็นชื่อหุ้นในซึ่งแบบคนจะเข้าใจได้มันคือบริษัทอะไรไง
อืมอืมอืมแต่ว่าด้วยความเป็นมีลำดับขั้นตอนของหน่วยงานรัฐเนาะมันมีหลาย ranking มากเลย
อืม
bureaucratic อย่างที่คุณแท็บว่ามันก็
โอ้โห
อืมอืม
เลย
อภิมหา bureaucratic
วิธีการเรียกมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีชื่อ
กรรมการอนุกรมกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ่อพอมีชื่อแล้วชื่อส่วนใหญ่ก็จะยาวมาก พอชื่อยาวปั๊บก็เลยพยายามมีตัวย่ออ่ะที่มามันคงเป็นประมาณนี้แต่ก็เอ๊ะมันจะ
ใช่ใช่
มันจำเป็นจะต้องแก้ไหมมันก็อยู่กันไปได้นะ
เฮ้ย คือบางอย่างมันไม่ควรจะมีจริงๆนะเอาผมยกตัวอย่างบนอจุดปจุด เกี่ยวกับรถไฟอ่ะใบให้
บอด
การเล่นตัวย่อของการรถไฟบนอจุดปจุด
บนอ ป
บริหาร โน บอใบไม้เหรอบำรุงบำรุงรถไฟต้องบำรุง
บนไป ลงเหรอบิดบิดเบี้ยวไม่ใช่
โบกี้นอนชั้นเอกปรับอากาศ
โอเค
อ่าโอเค
โบกี้นอน
ไม่แล้วมันอยู่ในตั๋วสมมติอยู่ใน
มันไม่ได้เออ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 
อ่า
ตั๋วอย่างเงี้ย
อ่
เออเออ
คุณแบบ
า
มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ป่าวะ
อืม
เออเออ
อ่า
มาเอออ่ะ
เอางี้ผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่ที่เราคุยวันนี้คือเรื่องของถ้าเราอยากให้ประเทศเราเป็นสากล
อืม
อ่า
คนต่างชาติมาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบายขึ้น
อืม
เราควรจะปรับเรื่องพวกนี้ให้เป็นสากลหน่อยไหมและที่สำคัญคือผม เคยได้ยินมาบอกตลอดว่าเราอยากให้คนไทย เก่งภาษาอังกฤษขึ้นอ่าเรียกว่าง่ายเนาะ
อืมอืม
อืม
คุณเริ่มจากให้เขาฝึกอ่านสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องอ่านนี่แหละ
อืม
ให้คนไทยนี่แหละอ่านเอง
อืม
สิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องอ่านแล้วก็มันเป็นการสร้างความคุ้นเคยอย่างหนึ่งนะ
ครับ
พอคุณเขาเห็นภาษาอังกฤษบ่อยๆคุ้นเคยบ่อยๆเนี่ย
อืม
มันจะเริ่มเข้าใกล้ภาษาอังกฤษขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
สังเกตว่าเดี๋ยวนี้คนไทยพูดจริงนะภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเราเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
แต่เราอ่ะเราไม่รู้ว่ามันคือภาษาอังกฤษเพราะเราคิดว่ามันเป็นคำเรียกแต่จริงมันเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะหมดเลย
เราต้องยอมรับความจริงว่าเราเป็นประเทศที่ อยากพยที่พยายามต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆ
เออ
expat นะคนที่เข้ามาทำงานเราอยากได้สตาร์ทอัพเก่งๆเข้ามาอยู่ในเมืองไทย
อืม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 
อืม
อยากได้คนเข้ามาทำงานมาท่องเที่ยวเอมันก็อาจจะต้องหาจุด balance เนาะระหว่างการรักษาวัฒนธรรมเอาไว้
เออเออ กับการอำนวยความสะดวกเขานิดนึง
ขณะที่ international ตัวเอง
อืม
ให้ได้ด้วย
ผมผมว่าต้องดูบริบท ต้อง
อืม
อืมอืม
ดูบริบท
อืม
เอ่อในบริบทที่ควรจะรักษาวัฒนธรรมและโชว์วัฒนธรรมทำได้เลยนะเต็มที่
ใช่
คือ
เลย
ใช่ใช่
วัฒนธรรมนี่มีคุณค่ามากนะครับ
ถูกต้องครับมีคุณค่ามาก
ไม่ว่าจะเป็นในทางสังคมทางเศรษฐกิจเนี่ยวัฒนธรรมช่วยได้หมดเลยเพียงแต่ว่าต้องต้องต้องจัดที่อยู่ให้มันถูกต้อง
อืม ถูกต้อง
นะการเอาวัฒนธรรมยัดเยียดไปในบางจุดที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็อาจจะทำให้อยู่ลำบากเหมือนกันนะเอกสารเนี่ย
ใช่
อืมอืมอืม
เอกสารพอมันต้องเป็นเลขไทยต้องมีนู่นนี่นั่นไทยๆหมดเนี่ยทำงานกับคนอื่นลำบาก
ผมผมว่ามันต้องมีคนทำผิดบ้างอ่ะมันต้องมีเราอาจจะ
อืม
อ่าเออเออ
ไม่รู้มันต้องมีคนทำผิดบ้างเพราะถ้าขนาดเติมน้ำมันเครื่องบินผิดได้
อืม อ่า
อืมอืมอืม
กับไอ้แค่เอกสารเลขอย่างนี้มันต้องมีผิดบ้าง
อืม
แต่อย่างที่เห็นอย่างนะอย่างเรื่องของโอ้โหอย่างเรื่องของป้ายน่ากลัวมากเลยนะ
ครับ
ที่แบบว่าสะกดผิดเลยเงี้ยมันงงไปหมดเลยแบบจะไปถึงแล้วต้องมากดดูใหม่เอาแต่ฉันมาผิดทางเหรออะไรเงี้ยพระโขนงพระประแดงอะไรเงี้ย
อืม
เอออันเนี้ย ทำไงมันจะแก้ได้หรือว่าวันนี้ถ้าคุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนป้ายเป็นภาษาอังกฤษหมดยังมีปัญหาไหม
เราเราอยากให้เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหม
อืม
หนึ่งในกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชอบทำคือขับรถ
ใช่
เมืองไทยเนี่ยผมบอกเลยว่า impossible กับการขับรถนะ
อืม
สำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
คือ ไม่คือถ้าถ้าขับรถนี่มันคือเสี่ยงตายมาก
อืม
อืม
ๆแล้วผมว่าถ้าเราอยากให้นักท่องเที่ยวขับรถที่เมืองไทยได้เนี่ยนอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องจราจรเรื่องแล้วเนี่ย เรื่องของความ welcome อ่ะคือเราเห็นป้ายอย่างนี้เราก็เห็นแล้วว่าที่นี่ไม่ welcome เราทำไมเรานักท่องเที่ยวถูกไหม
อืม
มันไม่ welcome เลยอ่ะนะฮะ
อืม
อยากให้ไปอยากให้อ่ะผมไม่ต้องไม่ต้องไปดูไกลนะผมว่าดูเอาสัก เอางี้แม้แต่ประเทศที่เขา แทบจะเปิดรับภาษาอังกฤษน้อยกว่าเรามากๆอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะ
อืม
ขับรถง่ายกว่าเราเยอะนะ
อืม
อืมอืม
ญี่ปุ่นเนี่ยป้ายเขาก็รู้เรื่องนะฮะ
อืม
ก็ดูรู้เรื่องอ่ะโอเคอาจจะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่เยอะแบบเมืองไทยนี่แหละแต่ว่าอย่างน้อยสุดมันถูกดีไซน์ไหมเข้าใจได้
อืม
อืม
ผมเคยขับรถคือ ผมเคยขับรถอยู่ครั้งหนึ่งโดยที่ ต้องใช้คำว่าไม่มี Google Map อยู่ในโตเกียว
อืม
เออ ด้วยด้วยเหตุผลว่าแบตหมด
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้เปิดไอ้ map ของไม่ได้เปิดไอ้ map ของ
ของในรถ
ของจีเออน่ะแต่ว่าใช้วิธีการโทรไปถามพนักงานแล้วเขาบอกทางมา
อืม
ก็ขับได้นะ
อืม
แล้วเอารถไปคืนถูกอ่ะอ่ะอย่างน้อยเอารถไปคืนถูกอ่ะ
อืม
อืม
ก็ถือว่าถือว่า เออเขาก็แสดงว่าเขาดีไซน์ได้ดี
อืม
อืม
คือมันอาจมันอาจจะติดเพราะว่าหรือเปล่านั้นไม่รู้ ทุกป้ายที่เราเห็นที่เราโชว์รูปขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยภาษาไทยมันจะอยู่เหนือภาษาอังกฤษ
แล้วก็ใหญ่
และภาษาไทยมันจะใหญ่กว่าภาษาอังกฤษอันเนี้ยเป็นข้อกฎหมายหรือเปล่า
อืม อืม ภาษาไทยต้องอยู่เหนือภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วตัวอักษรไทยต้องใหญ่กว่าภาษาอังกฤษ
แล้วก็
เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีกฎพวกนี้อยู่ซึ่งเราเราเรา
ก็กลับมาสู่จุดเดิมอะเรื่องกฎหมายที่อยู่กันมาสองแสนฉบับ
จุดเดิม เออ
ไม่รู้กี่ปีแล้วใช่ไหมมันก็
ผิดระเบียบราชการผู้ปฏิบัติ
ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนที่
ลุกขึ้นมาเปลี่ยน
ทำผิด
เออ
ใช่ไหม
เพราะเขาทำผิดเขาก็โดนแต่ไอ้สะกดผิดนี่คนละเรื่องนะ
สรุปว่าถ้าจะไปแก้เรื่องตัวย่อกับเรื่องของป้ายนี่ต้องไปแก้กันในสภาป่ะคะเนี่ย
อ่าแก้สภาอีก
ต้องไปผ่านกฎหมายป่ะคะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องหรอกเอาง่ายๆบ้างเถอะ
เออ
จะทำยังไงอ่ะแล้วมันนะ
แก้ไงเนี่ยเออข้อเสนออะไรไหมทำเอกชนทำป้ายไปติดเองได้ไหม
อ่ะผมว่าอย่างน้อยนะกรุงเทพเอากรุงเทพและปริมณฑลให้มันดูมีความเป็นสากลได้ไหม
เออเอาเริ่มต้น
ไม่ไม่ต้องทั้งประเทศหรอกนะทั้งประเทศก็อาจจะ
เออ แล้วผมกลับมองภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออหลายหลายเมืองมันก็ไม่ได้มีฝรั่งต่างชาติไปอยู่เยอะขนาดนั้นแต่
ที่มันต่างชาติได้เยอะ
เฮ้ยแต่ภูเก็ตควรนะ
อ่า
ควรมากควรมาก
เมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
ควรมาก
เชียงใหม่พัทยาควร
ควรควรทำให้มันดีหน่อย
ใช่
โอ้ยวันนี้หัวเราะเหนื่อยมากเลยอะ
อ่ะวันนี้วันนี้เบาๆครับเพราะว่าตอนต่อไปจะหนัก
อืมครับ
นะตอนต่อไปจะหนัก
ฝากไว้สำหรับท่านที่ต้องดูป้ายก็อ่านกันดีๆนะครับ แล้วก็ใครไป เห็นป้ายหยุดอันนั้นเนี่ยก็
ถ่ายรูปแชร์มาด้วยแล้ว
ถ่ายรูปแชร์มาด้วย
มันยังอยู่เหมือนเดิมไหมฮะ
อ่าครับอ่าขอบคุณสำหรับการติดตามสนทนาหาทำวันนี้นะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission To The MoonPodcast สนทนาหาทำขยี้ข่าวมันๆแบบจัดเต็ม